สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ วัดเทศธรรมนาวา หรือวัดท่าไทรค่ะ ที่เป็นชื่อเดิมนะ ตั้งอยู่ที่บ้านท่าแตงค่ะ ตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เป็นวัดริมทะเลบริเวณชายหาดทะเลท่าไทรค่ะ ส่วนในอดีตนั้นพื้นที่แห่งนี้นะคะ เคยเป็นป่าค่ะ เรียกว่าป่าท่าไทร ซึ่งนอกจากจะเป็นป่าของต้นไม้น้อยใหญ่แล้วนะคะ ยังเคยเป็นป่าช้าด้วยค่ะ อันเนื่องมาจากในอดีต ป่าท่าไทรแห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงนะคะ เมื่อมีคนตายเสียชีวิตลง ก็จะนำศพค่ะ ล่องเรือมาเผา หรือฝังค่ะ ยังป่าท่าไทรแห่งนี้ ซึ่งชาวบ้านเรียกขานกันว่า อ่าวเหลว หรือแอ่งน้ำในป่าช้าค่ะ อ่าวคือน้ำไหลค่ะ เข้ามาเป็นแอ่งกว้าง เหลวหมายถึงป่าช้าค่ะ ขณะที่แนวพื้นที่หาดชายทะเลท่าไทรนั้นนะคะ เป็นแนวป่าสนชายฝั่งทะเลมีชายหาดทอดตัวยาวไกลมากค่ะ เป็นหาดที่สงบและสะอาด จึงมีเต่าทะเลต่างๆขึ้นมาวางไข่ที่หาดแห่งนี้เป็นประจำ ในราวช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนค่ะทุกคน ในยุคสมัยที่การทำเหมืองแร่ในจังหวัดพังงาเจริญรุ่งเรืองนั้นนะคะ มีเรื่องเล่าว่าพื้นที่โดยรอบของป่าท่าไทรสามารถทำเหมืองได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นที่ป่าท่าไทรซึ่งเป็นดังไข่แดงอยู่ตรงกลางค่ะทุกคน ส่วนจะเป็นเพราะอะไรนั้นไม่อาจพิสูจน์ได้ค่ะ แต่ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์ พอถึงยามตะวันใกล้ลับฟ้า ชาวบ้านที่มาทำธุระเฉียดพื้นที่แถบนี้นะคะ ต่างรีบเดินทางออกจากป่าท่าไทรก่อนพบค่ำค่ะ หรือแม้แต่ใครที่นำวัวควายมาหากินที่นี่นะคะ หากถึงยามตะวันใกล้ลับฟ้า ฝูงวัวควายของชาวบ้านคนไหนที่ยังหากินเพลินอยู่ในป่าท่าไทร เจ้าของฝูงวัวควายก็จะปล่อยไว้ไม่กล้าไปไล่ต้อนออกมาค่ะทุกคน เพราะต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด ส่วนใครที่คิดไปลองดีลองของที่ป่าท่าไทร ไม่เสียชีวิตก็เสียสติกันมานักต่อนักแล้วนะคะ ว่ากันว่าผืนป่าแห่งนี้เหมือนจะรอคอยอะไรสักอย่าง เจ้าป่าเจ้าเขาจึงปกปักรักษาไว้ ไม่ให้ใครมาทำไม่ดีให้เกิดความเสื่อมสกปรกนั่นเองค่ะ วัดเทศธรรมนาวาหรือวัดท่าไทร ปัจจุบันมีสิ่งก่อสร้างสำคัญคือพระอุโบสถไม้สักค่ะทุกคน ขนาดกว้าง แปดจุดสามศูนย์ เมตร ยาว ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ เมตร สูง สิบสามจุดห้าสี่ เมตรค่ะ โบสถ์ไม้สักหลังนี้เป็นโบสถ์ไม้สักริมทะเล ตั้งอยู่ติดกับหาดชายทะเลท่าไทร เพียงเดินไปไม่กี่สิบเมตรก็ถึงยังชายหาดอันกว้างไกล โบสถ์ไม้สักวัดท่าไทรนะคะ เป็นอาคารทรงไทยอันสวยงามอ่อนช้อยสมส่วนค่ะ โครงสร้างภายนอกจำลองแบบมาจากพระอุโบสถ พระอรัญวาสี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย มาประยุกต์สร้างด้วยไม้ ส่วนช่อฟ้าของโบสถ์แกะสลักจากช่างฝีมือชาวเชียงใหม่ค่ะ ส่วนภายในโบสถ์ไม้สักมีผนังเป็นฝาปะกนค่ะ มีแท่นพระประธาน ชั้นบนประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา แกะสลักจากหินหยกขาว อิทธิพลศิลปะอินเดีย มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ สูงประมาณ สองจุดหนึ่งห้า เมตร มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามเปี่ยมศรัทธาค่ะ ส่วนบริเวณรอบโบสถ์ไม้สัก มีกำแพงแก้วเป็นไม้ ใบเสมาแกะสลักจากหินหยกขาว มีรูปพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง ตรงบันไดทางเข้าโบสถ์ประดับเสาอโศกสีทองอร่ามค่ะ โบสถ์ไม้สักวัดท่าไทรมีอีกหนึ่งลักษณะพิเศษ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือ จะประดับประดาด้วยงานไม้แกะสลักฝีมือช่างจากอยุธยาอันประณีต อ่อนช้อยทั้งตามบริเวณบานประตู หน้าต่าง หน้าบัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ โดยเฉพาะที่บานหน้าต่างนั้น โดดเด่นไปด้วยงานแกะสลัก ปรมัตถบารมีสิบ ซึ่งเป็นการบำเพ็ญบารมีชั้นสูง การเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นค่ะ อันประกอบไปด้วย ทานปรมัตถบารมี สสบัณฑิตผู้สละชีวิตเลือดเนื้อเป็นทาน ศีลปรมัตถบารมี สังฆปานาคาราชสละชีพเพื่อรักษาอุโบสถศีล เนกขัมมะปริมัตถบารมี ยุชัยกุมารผู้แสวงความสิ้นกิเลส ปัญญาปรมัตถบารมี สเนกบัณฑิตผู้มีปัญญาช่วยผู้อื่นให้พ้นเหตุแห่งทุกข์ วิริยะปรมัตถบารมี พระมหาชนกผู้ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี ขันติปรมัตถบารมี ขันติวาทีฤาษี ผู้ถือขันติ ไม่โกรธเคืองแม้โดนทำร้าย สัจจะปรมัตถบารมี สุตะโสม สัตตบุรุษผู้รักษาสัจจะยิ่งชีพ อธิฐานปรมัตถบารมี พระเตมี กุมารผู้โง่เขลา หมั่นบำเพ็ญเพียรแสวงธรรม เมตตาปรมัตถบารมี พระเจ้าเอกราช ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อศัตรูเยี่ยงบุตร อุเบกขาปรมัตถบารมี มหาโรมหังสกุมาร ผู้ไม่ยินดียินร้ายในสุขและทุกข์ดุจดังตาชั่ง นับว่าบานหน้าต่างโบสถ์ไม้สักที่นอกจากด้านหนึ่งจะเปิดออกเห็นฝั่งทะเลแล้ว ยังมีความน่าทึ่งกับความงามของการแกะสลักไม้อันสวยงาม ว่าด้วยปรมัตถบารมีสิบ เป็นปริศนาธรรมให้ตีความและนำไปขบคิดต่อยอดค่ะ ด้วยความแปลกแตกต่างและความสวยงามน่าทึ่งเป็นหนึ่งเดียวในภาคใต้ ทำให้โบสถ์ไม้สักวัดท่าไทรได้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดน่าสนใจแห่งใหม่ในจังหวัดพังงา อย่างไรก็ดี ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ทางวัดได้เปิดให้ผู้สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะที่มีแฝงอยู่ตามจุดต่างๆของโบสถ์หลังนี้ ดังนั้นผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมต้องสำรวม กาย วาจาใจ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย และเคารพในสถานที่ ซึ่งนี่นับเป็นวัดปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนที่ดี และเป็นสิ่งอันพึงกระทำของนักท่องเที่ยวที่ดี ที่มีวิญญูชนต้องให้ความสำคัญมากกว่าจะมุ่งมั่นถ่ายรูป เซลฟี่วีวีกันแต่อย่างเดียวนะคะ หลังจากที่ปิ่นพาชมภายในอุโบสถแล้วก็รอบๆอุโบสถแล้ว อีกสักครู่เดี๋ยวปิ่นจะเดินออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกค่ะทุกคน จะไปดูชายหาดท่าไทรอันกว้างใหญ่ไพศาลสวยสดงดงามสงบร่มรื่น แล้วระหว่างนี้ปิ่นจะขอเล่าประวัติของวัดเทพธรรมนาวาอีกสักหน่อยหนึ่งเพิ่มเติมให้กับทุกคนนะคะ พื้นป่าท่าไทรดำรงสถานะป่าอันน่าฉงน มาจนกระทั่งถึงปีพศสองห้าสามสามค่ะทุกคน หลังจากนั้นได้มีพระชัยพลอาสโพ และพระอานนท์พระผู้ติดตาม ได้เดินทางเข้ามาบำเพ็ญภาวนา ด้วยเห็นว่าพื้นที่ป่าท่าไทรมีความเงียบสงบเหมาะต่อการปฏิบัติภาวนาค่ะ หลังจากนั้นแรงศรัทธาจากชุมชนและในพื้นที่ใกล้เคียงที่รู้ข่าว ก็ได้ร่วมใจกันมาสร้างเป็นที่พักสงฆ์ มีการสร้างศาลามุงจากสร้างกุฏิให้พระจำพรรษาค่ะ ซึ่งต่อมาในปีพศสองห้าสามสี่ พระอาจารย์เสนอวัดถ้ำทะเลหอยจังหวัดกระบี่ ได้ขอพื้นที่จากอธิบดีกรมป่าไม้สมัยนั้น คือนายผองเล่งอี้ อนุมัติให้ใช้พื้นที่ตามโครงการ พุทธศาสนากับป่าไม้ ในชื่อโครงการว่าศูนย์สาธิตพระพุทธศาสนากับป่าไม้ ภายใต้การกำกับดูแลของวัดประชาธิการาม ปีพ.ศ. สองห้าสามเจ็ด แหล่งปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้ก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์ท่าไทร โดยได้รับการอนุญาตจากทางการ ในเรื่องการขอใช้พื้นที่เพื่อเป็นศาสนสถานในการประกอบศาสนกิจ และบำเพ็ญกุศลของชาวบ้านในหมู่บ้านท่าแตง และละแวกใกล้เคียง ให้ได้รับการปลูกฝังอบรมธรรมปฏิบัติอันจะเป็นการปลูกสร้างศรัทธาญาติโยมให้ยึดมั่นอยู่ในความดีงาม ตามระบอบของพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมที่พึ่งทางจิตใจของประชาชนในการพัฒนากิจกรรมทางสังคม เช่นการปลูกป่า หรืออบรมธรรม ตามกาลอันควร ช่วยดำรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา อย่างไรก็ดี หลังจากนั้นสำนักสงฆ์ท่าไทรได้ถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีพระภิกษุมาพำนักอยู่ในบางขณะ เนื่องจากสำนักสงฆ์ไม่มีน้ำไม่มีไฟ กระทั่งในปีพ.ศ. สองห้าสี่หก ได้มีการนิมนต์พระอาจารย์วินัยรัตนวันโน หนึ่งในผู้ที่ได้อยู่ปฏิบัติอาจาริยวัตรกับหลวงปู่เทศเทศรังสี ที่วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคายมาเป็นเวลานานถึง สิบหก ปี จวบจนหลวงปู่เทศท่านละสังขารค่ะ พระอาจารย์วินัยเมื่อมาพำนักปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ท่าไทร ก็ได้นำพาศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนก่อสร้างเสนาสนะพร้อมอบรมปฏิบัติธรรมในที่ดินสาธารณประโยชน์หรือป่าช้าเดิมนั่นเอง จากนั้นพระอาจารย์วินัยได้ดำเนินการก่อตั้งวัดขึ้น จนกระทั่งได้รับอนุญาตให้สร้างวัดจากกรมการศาสนาเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองห้าห้าสาม และได้รับอนุญาตให้ตั้งวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองห้าห้าสาม นามว่าวัดเทศธรรมนาวาค่ะ สำหรับวัดเทศธรรมนาวา ได้รับประทานนามวัดจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตามประกาศในหนังสือที่พิเศษทับสองห้าห้าหนึ่ง ลงวันที่ สอง เมษายน สองห้าห้าหนึ่ง พร้อมกันที่พระอาจารย์วินัยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกแห่งวัดเทศธรรมนาวา นอกจากนี้พระอาจารย์วินัยยังได้ดำเนินการขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมา หรือเขตที่พระราชทานแก่สงฆ์เพื่อใช้เป็นที่สร้างอุโบสถ โดยได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เราคุยเรื่องสาระกันมาซะนานเชียมาตอนนี้ปิ่นกับเพื่อนๆขอรีแลกซ์ถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคนดูสิสวยงามมากทะเลอะค่ะ แต่มันไม่มีใครมันเล่นมาอะไรเลยนะ มีแต่ปิ่นกับเพื่อน สองสาม คนน่ะเดินไปเดินมาค่ะทุกคนทำไมหาดที่นี่อ๋อใช่เป็นวัดนั่นเองใครจะมาเล่นน้ำเนาะทุกคนปิ่นก็ลืมเออเราก็ได้แค่ถ่ายรูปนี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อเพื่อนๆตามปิ่นกับเพื่อนๆไปนะว่าหลังจากทริปวัดท่าไทรแล้วพวกปิ่นจะไปเที่ยวไหนของพังงาค่ะทุกคนแค่นี้นะบ๊ายบาย